สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่า Happy New Year สองห้าหกสี่ สวัสดีปีใหม่ปี สองห้าหกสี่ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า สวัสดีครับ ชาวลาชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน และขอสวัสดีเพื่อนๆท่านใหม่ที่เข้ามารับชมครั้งแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ อัปเดตคลิปคำทำนายลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ สำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นการทำนายโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาราศีหรือลัคนาเกิด เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีกันย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปการทำนายติดตามอย่างต่อเนื่อง ชาวราศีกันย์ ธาตุประจำราศีเป็นคนธาตุดิน ท่านเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่นได้ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ มีดาวหลายดวงโคจร วันที่ สิบ มกราคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนู ดาวจันทร์ย้ายเข้าราศีพิจิก วันที่ สิบห้า มกราคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมังกร ดาวจันทร์ย้ายเข้าราศีพิจิก วันที่ ยี่สิบ มกราคม ดาวเกตย้ายเข้าราศีพิจิก การโคจรของดาวแต่ละดาวจะมีผลอย่างไรต่อชาวราศีกันย์ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสี่ ด้านการงาน ชาวราศีกันย์ ดาวพุธโคจรเข้าราศีมังกร ดาวพุธเป็นดาวคู่ศัตรู ด้านการงานจะมีปัญหา ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนในที่ทำงาน บางท่านไม่หวังดีกับท่าน สร้างปัญหานำความเดือดร้อนมาให้ ทำให้เกิดความเครียดทุกข์ใจ ดาวพฤหัส ดาวพันธุโคจรเข้าราศีมังกร พันธุคือบ้านที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะรถยนต์ ชาวราศีกันย์บางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัย หรือการเปลี่ยนแปลงยานพาหนะรถยนต์ ด้านการเงิน ชาวราศีกันย์ด้านการเงินไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีพิจิก ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งปะ เดือนมกราคม ชาวราศีกันย์มีการใช้จ่ายเงินพอสมควร ใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยว งานสังสรรค์ มีการใช้จ่ายเงินกับเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ด้านความรัก ชาวราศีกันย์เดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ชาวราศีกันย์ที่มีครอบครัวแล้ว จะมีปัญหาด้านความรัก การทะเลาะวิวาท ความไม่เข้าใจกัน สำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดอยู่ จะมีคนถูกใจเป็นพิเศษ จะมีคนสนใจท่าน เป็นความรักแบบลุ่มหลง ช่วงนี้จะมีการใช้จ่ายเงินพอสมควร อาจจะเป็นการใช้จ่ายเงินไปกับความรักลุ่มหลง ใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวงานสังสรรค์ ด้านสุขภาพ ชาวราศีกันย์สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องสุขภาพ เพราะมีดาวที่ส่งผลต่อสุขภาพอยู่ในภพที่ไม่ดี ให้ระวังสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเล็กน้อย การเดินทางไปไหน โดยใช้ยวดยานพาหนะ ให้ระมัดระวังด้วย เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ด้านโชคลาภ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ไม่มีดาวที่สนับสนุนให้ส่งเสริมด้านโชคลาภ ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปพยากรณ์อย่างต่อเนื่อง ขอบารมีพระรัตนตรัยช่วยปกป้องรักษาชาวลัคนาราศีกันย์ ให้มีแต่ความสุข ความสมหวัง ทั้งด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรัก ด้านโชคลาภ ขอให้ชาวราศีกันย์ สมหวังในสิ่งที่ต้องการ